สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่นาคาฉึกๆ channel นะครับกับผมนาคานั่นเองวันนี้ผมจะมารีวิวชีสแท่งนะครับขอลืมยี่ห้อเดี๋ยวขออ่านยี่ห้อก่อนนะลืม ตาอันเฟรโดนะครับเป็น2อันนะแต่ว่าก่อนรีวิวเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคลิปนี้ก่อนนะครับแล้วก็ตัดเข้า intro ตัด เดี๋ยวเริ่มรีวิวกันดีกว่าเนาะอันเนี้ยชีสแท่งนะครับหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะตาอันเฟโดนะครับมีขายในเซเว่นเนาะแท่งละ19 บาทนะครับตอนนี้เราเห็นล่าสุดเนี่ยมันมี2รสเนาะเป็นชีสอะไรนะเดี๋ยวขออ่านก่อนเชดด้าชีส <laughs> เชดด้าชีสนะครับกับ มอสซาเรลล่าชีสแท่งนะครับมาเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะโอเคเดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าตาตัวแรกนะครับที่เรารีวิวนะครับเราเลือกตัวนี้ก่อนนะมอสซาเรลล่าชีสนะครับเนาะ19 บาทนะ หน้าตาข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับชีสแท่งราคา19 บาทสามารถหาซื้อได้ในเซเว่นนะครับมาเดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวกันนะเราก็ไม่เคยกินยี่ห้อนี้เหมือนกันนะไป ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ ชีสแท่งออกมา ข้างในก็จะเป็นชีสแท่งอย่างนี้นะ ขอดมก่อน ว่าหอมมากเลยว่ะหอมมาเธอโคตรหอมเลยโคตรหอม หอมว่าหอมว่า <laughs> กินแล้วแบบ ก็ชีสแท่งอ่ะมันก็ไม่ได้อร่อยหรือมันก็ไม่ได้แย่อะไร นมนำเข้าจากยุโรปนะคะมีแคลเซียมนะครับแล้วก็ไม่ใส่สารกันเสียเนาะโอเคนมนำเข้าจากยุโรปเนาะมันเขียนเองนะเราไม่ได้พูดมั่วนะ เดี๋ยวเขาบอกรสชาติก่อน แต่ว่ารสชาติมันก็ชีสอะ ชีส เฉยๆชีสนมอันนี้ก็เป็นแบบชีสนมนะ ชีสมันก็ทำมาจากนมปะวะ มันก็รสชาติมันก็เป็นนมๆอ่ะมันก็ไม่ได้พิเศษพิโสอะไรนะ เราว่าไม่19 บาทก็ไม่คุ้มอ่ะสำหรับเราเนาะมันก็ไม่ได้ ชีสจ๋าขนาดนั้นนะ แล้วต่อมาเราจะรีวิวชีสอันนี้นะครับเป็นเชดด้าชีสแท่งนะครับเป็นสีส้มนะ19 บาทเหมือนกันเนาะอันนี้น่าจะเป็นรสใหม่นะถ้าเราจะไม่ผิดนะอันนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกนะครับอันนี้ออกมาน่าจะเป็นรุ่นที่2นะถ้าเราจะไม่ผิดเนาะ ถ้าเราจำผิดก็คืออันนี้รุ่นแรกแล้วก็อันนั้นรุ่นที่2นะอันนี้รุ่นแรกอันนี้รุ่นที่2ก็ไปสลับกันเองนะ <laughs> ไม่ตัดต่อให้นะบอกไว้ก่อนไม่ตัดต่อนะ เชดด้าชีสจะเป็นยังไงสีส้มแต่ว่าเราว่าสีส้มมันน่าจะเข้มข้นกว่าป่ะเพราะว่าดูจากแท่งสีแล้วอะสีเหลืองมันน่าจะอ่อนแล้วสีส้มมันน่าจะเข้มข้นป่ะสีเหลืองน่าจะอ่อนแล้วก็สีส้มเข้มข้นมั้งเราคิดไปเองนะอันนี้ที่เราคิดนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นนมนำเข้าจากยุโรปเหมือนกันเนาะ stick cheese นะครับเนาะรสชาติก็อย่างที่เราบอกอันเนี้ย เข้มข้นกว่าจริงๆด้วย <laughs> เราว่าไม่ผิดแล้วจริงๆด้วยอันเนี้ยเข้มข้นกว่านะครับแล้วก็อันนี้เข้มข้นน้อยกว่าเนาะ เหมือนอันนี้เป็นรสแบบนมจางๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นแบบนมแบบชีสแบบเข้มข้นขึ้นมานิดนึงถ้าใครแบบ ชอบรสชาติเข้มข้นก็ให้ไปตัวนี้ถ้าใครชอบแบบชีสเบาๆจางๆอะไรอย่างเงี้ยกินนมเยอะๆก็ไปตัวนี้ดีกว่าเนาะกินนมแบบนมสดเยอะๆตัวนี้มากกว่าแล้วก็ชีสจ๋านี่ก็ตัวนี้เนาะแต่ว่าส่วนตัวเรา19 บาทแล้วก็ ขอไม่ซื้อซ้ำแล้วกันเนาะ <laughs> มันไม่ได้มีแบบรสชาติที่แบบพิเศษอะไรขนาดที่เราต้องเอาเงินสมมติ20 บาทอะตีไป20แล้วกันนะตีไป20ว่า ก็ไม่ได้แย่แต่มันก็ไม่ได้พิเศษอะไรขนาดนั้นเอาส่วนตัวว่าสมมติว่าเต็ม5ใช่ไหมตัวนี้เราให้สัก2แล้วกันตัวนี้เราให้3นะครับนะส่วนตัวถ้าเลือก2ตัวนี้เราเลือกตัวสีส้มมากกว่าในส่วนตัวแต่ว่า ถ้าให้เลือกได้ก็คงไม่ได้ซื้อซ้ำเพราะว่า เราคิดว่า19 บาทเนี่ยมันควรจะได้ชีสที่แบบเข้มข้นมากกว่านี้หรือเปล่าคืออันนี้เรารู้สึกกินไปแล้วมันเหมือนแบบเหมือนกินปูอัดอะเธอแบบในความรู้สึกฉันนะมันเหมือนกินปูอัดมากกว่ากินชีสไงเราก็เลยแบบ ถ้าแบรนด์ดูอยู่ก็อย่าฟ้องนะครับขอโทษนะครับ <laughs> ถ้าแบรนด์ดูอยู่ก็ขอโทษนะครับไม่อย่าฟ้องนะครับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวแต่ว่า คนที่ชอบก็มีคนที่ไม่ชอบก็มีเนาะคนอาจจะชอบเยอะคนอาจจะไม่ชอบน้อยเราอาจจะเป็นส่วนน้อยหรือเปล่าเราอันนี้เราไม่แน่ใจนะส่วนตัวเราเฉยๆเนาะแต่ว่าไม่ได้เกลียดหรือไม่ได้สาปส่งแบรนด์เนาะ <laughs> เดี๋ยวไม่ต้องฟ้องร้องกันนะครับโอเคแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กับนาคาฉึกๆด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะอยากให้ทำอะไรก็ลองขอกันมาได้นะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะบ๊ายบายไปแล้ว